สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ทักทายคุณผู้ชมวันนี้นะฮะ ช่วง เย็นๆนะครับ หลังจาก ฝนหยุดตกก็วันนี้นะครับ ตั้งใจจะมาถ่ายวิดีโอนะครับ แนะนำ แล้วก็บอกนะครับ เกี่ยวกับสูตรดินที่ผมใช้ ในการปลูกแตงกวาลอยฟ้านะครับ ก็คือวันนี้นะฮะเราจะมานะครับผสมดินเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะ ปลูกแตงกวาลอยฟ้านะครับ สูตรที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็จะมาแนะนำนะคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะฮะ ว่านะครับฤดูฝนนะฮะควรจะผสม ยังไงกันบ้างนะครับ ก็วันนี้นะฮะ นี่ครับผมผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือดินที่จะ ใช้ปลูกนะครับ เป็น ดินนะฮะดินที่ผมใช้นะฮะจะเป็นดินตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเดินถ่ายให้ดูนะฮะนี่ครับ เป็นดินใต้ร่มไม้นะฮะ นี่ครับ อาจจะ มืดๆนิดนึงนะฮะนี่ครับ เป็นดินนะฮะที่ เป็นใบไม้หล่นแล้วก็ทับถมกันแบบนี้นะครับ ผมก็จะ นี่ครับ ขุดขึ้นมานะครับ ขุดขึ้นมา แบบนี้นะฮะนี่คุณผู้ชมดูมันจะมีเศษใบไม้แล้วก็เป็นเศษพวก กิ่งไม้นะครับ ที่หล่นทับถมกันนะฮะตั้งแต่ ช่วงนู้นนะครับ นานแล้วนะฮะตั้งแต่ ปี ก่อนๆนะครับ นะฮะนี่ก็คือ ดินที่นะผมขุด นะมานะครับ ครับแล้วก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมใช้อยู่นะฮะจะเป็น ขี้วัวนะครับ เป็น ขี้วัวแห้งนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมดู จะต้องเป็นขี้วัวนะครับ เก่าด้วยนะครับแห้งๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นใหม่ๆนะครับ อันนี้ ก็ ยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ต้องเป็น เก่าๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมดูนี่ครับ ผมใช้แค่2อย่างนะครับ แล้วก็ผสมกันนะ อัตราส่วนที่ใช้นะครับ ก็คือผมจะใช้ดินไป2ส่วนก็คือนี่ครับเป็นกระถางเบอร์12นะครับ กระถางเบอร์12นะฮะเราจะใช้ดิน2กระถางนะครับ แล้วก็ เป็นขี้วัวนะครับ อีก1กระถางนะครับ จะใช้ประมาณนี้นะครับ เบอร์12นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ในการปลูกแตงกวานะจะพอดีเลยนะฮะจะทำให้ ลูกดกนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ กระถาง นะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผม ใช้แค่2อย่างจริงๆนะครับสำหรับสูตรที่ ใช้ผสมผมปลูกอยู่ตอนนี้นะครับ แต่สำหรับคุณผู้ชมนะที่หาดินแบบที่ ผม ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้นะฮะก็คือ ไม่ต้อง ยุ่งยากนะฮะ คุณผู้ชมมีดินถุงนะฮะหรือไปซื้อดินถุงมานะครับ ก็ มาผสมนะครับกับหน้าดินนะครับแบบนี้นะครับดินที่คุณผู้ชมหาได้นะครับเป็นพวกหน้าดินแบบนี้นะฮะนี่ครับ นะครับ ดินถุงนะครับ1ส่วนแล้วก็ผสมกับ หน้าดินนะครับแบบนี้นะครับอีก1ส่วนนะครับ นะครับใส่อาจจะใส่กระถางแบบนี้นะฮะตวงนะครับ1ต่อ1นะครับดินถุง1แล้วก็หน้าดิน1ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็น ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกอาจจะเป็น ขี้วัวนะขี้เป็ดขี้ไก่นะครับก็ได้นะครับ อย่าไปใส่นะครับเยอะแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมใส่แค่ ครึ่งกระถางนะครับครึ่งกระถาง นะใส่ครึ่งกระถางนะครับประมาณนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับถ้าคุณผู้ชม หา แกลบดิบได้นะครับก็ใส่แกลบดิบลงไปด้วยนะครับ ครึ่งกระถางนะครับอันนี้เป็น สูตรที่ใช้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้ปลูกได้แล้วนะครับสำหรับหน้าฝนนะครับผมไม่ค่อยแนะนำ นะให้คุณผู้ชมใช้ พวกขุยมะพร้าวนะครับเพราะว่าขุยมะพร้าวเขาจะอุ้มน้ำนะครับในช่วงหน้าฝนนะจะทำให้ต้นแตงกวาเน่านะครับ พวกขุยมะพร้าว นะครับถ้าเป็นมะพร้าวสับนะฮะใช้ได้นะครับรองก้นกระถางนะมะพร้าวสับนะเราจะใช้ รองก้น กระถางนะฮะใช้ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับให้คลุกเคล้านะครับเพราะว่าหน้าฝนนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสูตรดินที่เราจะใช้ ในการปลูกแตงกวาลอยฟ้ากันนะครับวันนี้ผมมาเริ่ม ต้นนะฮะถ่ายให้ดูนะครับตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะครับเผื่อคุณผู้ชมนะครับที่ดูไปหลายๆคลิปนะฮะอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับในการ ผสมดิน ปลูก แตงกวานะครับลอยฟ้านะครับหรือคุณผู้ชมจะทำเป็นแตงกวานะครับกระถางตั้งพื้นก็ได้นะครับสูตรใช้สูตรเดียวกันนะฮะ ปุ๋ยคอกเราไม่จำเป็นต้อง ใช้เยอะนะฮะเพราะว่า เราจะต้อง ใส่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็คือ ใส่ แค่นี้ไปก่อนนะครับตามที่ ผม ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้นะฮะ ครับผมหลังจากที่เราผสมแล้วนะครับก็คือใส่กระถางมาเลยนะครับเตรียมไว้นะฮะนี่เนี่ยคุณผู้ชมดูคุณภาพดิน ร่วนซุยดีมากนะครับ นี่นะฮะ ปลูกผักอะไรก็งามนะครับ นี่ นะนี่คือสูตรที่ผมใช้ประจำนะครับถ้ามีแกลบ ดิบก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ต้องเป็นแกลบเก่านะครับ แกลบที่ ไม่ใช่แกลบที่ ลงสีออกมาใหม่ๆนะครับ อันนั้นมันจะ ใช้ไม่ค่อยดีนะครับ นะเราต้องเป็นแกลบเก่านะแต่ผมหาไม่ได้นะครับก็คือเราจะใช้แบบ ง่ายๆเลยนะฮะก็คือประมาณนี้นะนี่ กระถาง เบอร์ 12 นะครับคุณผู้ชม นี่ใส่ดินมาประมาณนี้นะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ใส่ลวดนะครับนี่ครับตรงที่เราเจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ มันจะมี นี่นะครับมันจะมี3รูนะครับตรงนี้นะฮะนี่ พอดีใส่ลวดเอาไว้แขวนนะฮะก็ไม่หนักนะครับคุณผู้ชมดูนะฮะดิน เขาจะไม่หนักนะ นะครับ นะส่วนมากผมจะใช้เป็นเบอร์ 12 นะประมาณนี้นะครับถ้าใส่ กระถางเล็กกว่านี้ ปลูกได้ไหมนะครับก็ได้เหมือนกันแต่ก็จะดูแลยากนิดนึงนะครับเพราะว่าการดูดน้ำของแตงกวานะเมื่อต้นแตงกวา โตนะครับจะดูดน้ำ เร็วมากนะครับการรดน้ำการดูแลจะ ยุ่งยากนะครับแล้วก็รากของเขาจะเยอะมากนะครับการให้ธาตุอาหารถ้าไม่เพียงพอก็จะทำให้ ต้นแตงกวานะครับให้ลูกไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ อาจจะตายได้นะครับ แนะนำนะครับเป็น12นิ้วนะครับ นี่ นะฮะสำหรับหน้าฝนนะฮะเป็นช่วงที่เหมาะนะครับสำหรับทำแตงกวาลอยฟ้านะครับก็คือ เขาจะไม่ค่อยมีใครนะครับปลูกนะฮะสำหรับช่วงหน้าฝนนะผมก็จะเน้นไปปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ ยุ่งยากในการดูแลนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับคุณผู้ชมที่มีพื้นที่จำกัดนะครับเราสามารถ ใช้ กระถางนะครับในการปลูกได้นะครับ นี่นะครับผมใช้เป็นกระบะปูนนะครับ กระบะที่ใช้ผสมปูนนะครับผมก็ซื้อมานะครับ ใช้ผสมปูนบ้างนะครับแล้วก็ผสมดินปลูกต้นไม้บ้างนะฮะ นี่ ครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะ แนะนำนะครับเป็นวิธีการเพาะเมล็ดแตงกวานะครับจะมีวิธีการเพาะยังไงนะครับหยอดเมล็ดยังไงนะครับให้แตงกวางอกนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ไปปลูกนะครับเพาะให้ต้นสมบูรณ์นะครับอัตราการงอกดีนะครับจะมีวิธีการยังไงนะครับเดี๋ยวฝากคุณผู้ชมนะกดติดตามไปด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับฟัง ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ